คือข้อนี้ก็เป็นการเช็คนะครับสารประกอบไอออนิกนะครับเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่นะฮะ ใครอะไรก็ว่าไม่ใช่นะ คืออย่างนี้ สารประกอบไอออนิกเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้จักว่ามันก็จะเกิดจาก นะครับธาตุนะที่อยู่ใน ที่เป็นสับเซตย่อยที่อยู่ในโลหะนะครับกับอโลหะนะ เกิดจากโลหะ บวกกันกับอโลหะ เกิดจากจบแล้วรู้แค่นี้จบแล้ว นะฮะ ทีนี้จะพอสังเกตมึง เราจะรู้ว่าไอออนิกมากไอออนิกน้อยนะครับขึ้นอยู่กับเดลต้า EN EN คือ ค่า electronegativity นะครับยิ่งเดลต้า EN มากเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าบ่งบอกค่าความเป็นอะไรครับไอออนิกมากนะไม่มีอะไรหรอกครับไอออนิก 100% ไม่มีนะฮะจุดเด่นของนะฮะจุดเด่นของสารประกอบไอออนิกเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณจะต้องรู้หนึ่งก็คือแข็งแต่เปราะ จุดเด่นนะฮะแข็งแต่เปราะ แข็งแต่เปราะไม่เหมือนพวกพันธะโลหะพันธะโลหะมันจะเหนียวแล้วก็แข็งด้วยนะพันธะไอออนิกนะครับจะแข็งรองจากพันธะโลหะ นะครับเมื่อเกิดการแข็งตัวที่ RTP นะฮะจะไม่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับจะต้องทำการหลอมเหลวก่อนจะค่อยนำได้ นะผมวาดรูปนี้คุณดูคุณจะได้ get นะ พันธะไอออนิกเนี่ยยกตัวอย่างเช่นโซเดียม นะครับแล้วก็คลอรีนอะไรเงี้ยติดลบ การเป็นบวกเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นการให้อิเล็กตรอน การเป็นลบเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นตัวรับอิเล็กตรอน นะครับธาตุโลหะเนี่ยจะเป็นตัวที่ให้อิเล็กตรอนเสมอจำไม่ได้ธาตุอโลหะจะเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนเสมอ นะครับ จะเป็นตัวรับอิเล็กตรอนเสมอ นะเช่นคุณดูอย่างนี้นะฮะคุณดูนะโซเดียมเนี่ยอยู่หมู่ที่1ถูกไหม อยู่หมู่1อยู่คาบที่3ใช่ไหม เราก็จะจัดว่าโซเดียมเนี่ยคือ281นะ สุดท้ายเนี่ยเลขสุดท้ายเนี่ยบ่งบอกว่าอยู่อะไรครับ ว่าอยู่หมู่ไหนถูกไหมฮะแล้ว ขีด3ขีดเนี่ยนะครับ3ตัวเนี้ยชั้นเนี่ยบ่งบอกว่าอยู่คาบที่ไหนหรือ period นะ ทีนี้เราเกิดการให้อิเล็กตรอน1ตัวไปเนี่ยมันจะเหลือแค่28ไม่งงนะ28นะเขาเรียกว่าการปลดปล่อยเวเลนซ์อิเล็กตรอน1ตัว 1e เนี่ยเขาเรียกว่าการปล่อย 1e อย่างนี้ นะแต่คลอรีนเนี่ยนะครับอยู่หมู่7หมู่7เป็นอโลหะ พอเป็นอโลหะเนี่ยนะครับมันเป็น287ถูกป่ะ อันนี้ต้องจำให้ได้นิดนึงนะฮะ เนี่ย287ไล่อย่างนี้3เนี่ยนะครับบ่งบอกว่าเป็นคาบเลขสุดท้ายบ่งบอกว่าอยู่หมู่ไหนเพราะฉะนั้น287เป็นการเรียงลักษณะนี้นะฮะ คุณดูนะทำการรับอิเล็กตรอนถูกไหมรับมา1ตัวต้องเพิ่มตัวนี้ถูกไหมจาก7บวกไปอีกอะไรบวกไปอีก1ก็จะกลายเป็น288ไม่งงนะฮะเป็นการรับเวเลนซ์อิเล็กตรอนมา1ตัว นะครับ ทีนี้มันเป็นประจุบวกกับลบเนี่ยนะฮะ สองตัวนี้จะเกิด สองตัวนี้จะเป็นอะไร จะเกิดแรงอะไรแรงระหว่างไฟฟ้า ทำการดูดกัน ใช้คำว่าทำการดูดกันนะ ดูดกัน นะครับเรามาดูข้อนี้ครับ เรามาดูข้อนี้ทีนี้ก็เซิร์ฟไว้นะฮะอย่างนี้ ข้อนี้ครับเขาบอกว่าข้อใดไม่ใช่สารประกอบไอออนิกทั้งหมดนะใช้ว่าทั้งหมดเลยแล้วก็ทำการเช็คครับ เช็คนะเช็ค ตัวเนี้ย K เนี่ยอยู่หมู่ไหนฮะอยู่หมู่หนึ่งดังนั้นหมู่หนึ่งเป็นโลหะ เข้าเคส K ได้ โบมีนอยู่หมู่ไหนฮะโบมีน อยู่หมู่ไหน โบมีนอยู่หมู่ไหนฮะ <coughs> คือเอาง่ายๆนะไม่ต้องเอางี้ถ้าคุณไม่รู้ว่าอยู่หมู่ไหนทำแบบนี้ครับเนี่ยทำแบบนี้เลย K อยู่หมู่ไหน K อยู่หมู่ไหนฮะ อยู่หมู่หนึ่งถูกป่ะ S อยู่หมู่ไหนหมู่หก O ออกซิเจน S ซัลเฟอร์หรือกำมะถันดังนั้นหมู่หกมันอยู่อะไรฮะ อะโลหะ ตัวนี้อยู่หมู่อะไรฮะ โลหะดังนั้นอันเนี้ยถูกหนึ่งอันเนี่ย ถือว่าตัวนี้ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเขาถามว่าไม่ใช่ ต้องไม่ใช่ทั้งหมดทุกตัว ไม่งงนะฮะ Ba แบเรียมคลอรีนอันนี้ได้ไหมได้โลหะกับโลหะได้อันนี้ถูกกาออกเลยนะฮะ ตอนนี้โซเดียมกำมะถันได้อาออกเลยตอบใช้นี่จบแค่นั้นแหละ มันต้องเกิดจากโลหะกับอโลหะ นะครับคุณจะต้องจำว่าโลหะหมู่ไหนบ้างวะ อโลหะหมู่ไหนบ้างวะจบจำแค่นี้นะครับrepresentative เนี่ยเราจะจำแค่8หมู่เท่านั้นนะครับเขาเรียกว่ากลุ่ม representative อะไรพวกนี้ นะครับแต่ถ้าพวก transition มันก็จะซับซ้อนพวกเหล็กพวกอะไรทองคำขาวอะไร PT อะไรพวกนี้ต้องเก่าขึ้นนะครับแต่อันเนี้ยจำแค่นี้พอพวก representative นะครับ ทีนี้เรามาเช็คนี้ทำไมถึงถูกวะ นะ มาเช็ค SI อยู่หมู่ไหนฮะ คนตอบอยู่ สหภาพโซเวียตคนละอย่างแล้วนะครับ SI อยู่หมู่ ไม่รู้ C อยู่หมู่ไม่รู้สักอันเลย <laughs> ตอนนี้อยู่หมู่อะไรฮะ คุณดูนะ ทำไมถึงว่าไม่ใช่ นะ SR เนี่ยนะครับ มันเป็นสารกึ่งโลหะ มันเป็นมันจะอยู่ระหว่างโลหะกับอโลหะมันจะเป็นกึ่งโลหะ ดังนั้นมีแค่กึ่งโลหะ ตัวนี้คืออะไรครับอโลหะ กึ่งโลหะกับอโลหะเป็นไอออน เป็นไอออนิกไหม ไม่เป็นครับเพราะกรดของเราต้องเป็นโลหะกับอโลอะไรอโลหะเพราะฉะนั้นมันจะไม่เป็น อันนี้ผิดแล้วนะฮะ ต่อไป C C เป็นอโลหะ ไม่งงนะฮะ C เป็นอโลหะC เป็นอโลหะ C เป็นอโลหะ นะครับ C เป็นอโลหะ SI เป็นอะไรล่ะครับ เอาถามง่าย SI อยู่หมู่ไหน SI อยู่หมู่ไหนฮะ ทำไมมันเที่ยงไวจังวะ SI อยู่หมู่ที่ 4 ใช่ไหม C คาร์บอน SI ซิลิคอนพวกเนี้ยซิลิอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ C คาร์บอน S ซิลิคอน GE เจอร์เมเนียม SN ดีบุก PB ตะกั่วอะไรที่คุณท่องกันนะครับมันอยู่อะไร มันอยู่หมู่ 6นะครับแต่ที่นี้ SI เนี่ยมันเป็นอะไรครับ กึ่งโลหะอีกแล้ว นะดังนั้นกึ่งโลหะ กับอโลหะ มันก็ไม่ใช่ไอออนิก นะไอออนิกต้องจำไม่ได้จำแค่นี้โลหะกับอโลหะแต่ถ้าเป็นพันธะโลหะล่ะก็เกิดจากโลหะบวกอโลบวกโลหะ แค่นั้นเองครับ นะ ตอบ choice ที่อะไรวะตอบ choice 2นะฮะตอบ choice 2